พี่น้องมื้อนี้เฮากะนะครับ ผมมาติดเครื่องเดียวนะครับอยู่อำเภอท่าบ่อ บ้านหนองผือนะครับ น่าจะเป็นคันที่ คันที่หกหรือคันที่เท่าใดล่ะพี่น้องผมจำบ่ได้ นะครับ อยู่บ้าน บ้านหนองหนองผือนะครับ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ติดอำเภอบ้านผือแหละแต่ว่าก็ มันอยู่กึ่งกลางนะครับ ระหว่างท่าบ่อกับบ้านผือนะครับ ตัวนี้ L ห้าสิบ นะครับสีน้ำเงิน คันที่หก หรือคันที่เจ็ดเลยพี่น้องมันหลายเนาะบ้านนี้เขาเจ้าติดน้ำอูผมเบิดเลยนะครับ หลายเครื่องหลายคันล่าสุดก็มาบางต้นฝนมาหันนะครับ หาสิบแรงคือกันล่ะไม่เห็นยามมื้อคืนคือกันจังซี่แหละ นะครับ เป็น L ห้าสิบ สีน้ำเงินนะครับ นะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณจักชั่วโมง น้อยๆก็น่าจะแล้วนะครับ นะครับอย่างช้านะครับเด้อ นะครับคอยติดตามเบิ่งผลงานของเฮาได้นะครับสำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ เห็นเบิ่งทุกมื้อนะครับสำหรับ ของเฮา เอาพี่น้องคอยติดตามชมกันนะครับบ่แล้วพี่น้องเด้อพอดีไฟมันดับนะครับเมื่อคืนนี่ ไฟมันดับมันก็เลยเฮ็ดบ่ได้นะครับ ก็เลยมาเฮ็ดยามเช้าต่ออีก เหลืออีกประมาณน้อยเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผม เมื่อคืนนี่ไฟดับ เฮาก็เลยไปหานอนก่อนนะครับ นี่มามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าต่อนะครับพี่น้อง ไฟดับก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มันนั่น มาช่วงดึกๆเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับ แต่ค่อยติดตามเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับน่าจะเป็นคันที่หกหรือคันที่เจ็ดเนี่ยของบ้านนะครับหนองผือนะครับรอบ้านโคกค้อนเนี่ยนะครับพี่น้อง อำเภอท่าบ่อบ่ครับจังหวัดหนองคาย นะครับ นี่ นะครับ ห้าสิบแรงนะครับสีน้ำเงิน คันที่หกคือคันที่เจ็ดแหละพี่น้อง นะครับ นะครับโซนทางนี้เขาเจ้าก็เห็นมันกันหลายนะครับพี่น้อง เบิ่งน้ำมันเนี่ย เบิ่งน้ำมันด้วยเบิ่งใต้บ่อเนี่ย นะครับ คันที่เจ็ดบ่พี่น้องผมจำบ่ได้นะครับมันหลายคันแล้วนะครับ เมื่อคืนนี่ก็ไฟดับนะครับเฮ็ดบ่ได้ นะครับต้องได้เฮ็ดต่อยามมื้อเช้าอีก นะครับเหล็กรางน้ำทั้งคันติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับบ่ว่าจะเป็นคีบนะตากนะยกนะครับก็ สั่งทีมงานอูเฮาได้นะครับผม มื้อนี้ครับก็มีนะครับ งานเข้ามานะครับ สองคันนะครับ รอรอบ้านคันหนึ่งแล้วก็ ศรีสะเกษนะครับเบญจลักษ์อีกคันหนึ่งนะครับห้าสิบแรง อันนั้นเพิ่นสั่งมาจากประเทศไต้หวันเลยนะครับ เพิ่นกดเบิ่งในเพจแล้วเพิ่นสั่งมาจากไต้หวันนะครับแล้วก็ อยู่บ้านดอนทิมสร้างรอรอบ้านผมนะครับเพิ่นก็มาสั่งอยู่อูเลยนะครับมื้อเช้า เป็นสองคันนะครับหลายอย่างพี่น้อง แล้วก็มือก้อนนี่ก็ของศรีรัตนะนะครับ ศรีรัตนะ จำบ่ได้สามสิบหกแรงป่ะพี่น้องเออสี่สิบแรงนะครับของศรีรัตนะอยู่ติดกับเบญจลักษ์เลยพี่น้อง ก็สิได้ขึ้นไปน้ำกันสองเครื่อง นะครับแต่ว่าสิติดของกันใกล้บ้านก่อนนะครับมื้ออื่นช่วงเที่ยงนะครับ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพอกันนะครับ